สวัสดีค่ะอยู่กับบาคาร่าค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่500 บาทค่ะมาจะอยู่กับสาวออมแอมนะคะทุกคนค่ะสาวออมแอมวันนี้นะคะเขาไพ่น้ำเงินทุกคนดูสิออกไปแล้ว17รอบ แล้วดูฝั่ง banker ทุกคนค่ะสีแดงออกไปแค่7รอบเท่านั้นเองทุกคนเล่นไป24รอบอะน้ำเงินมาสุดยอดมากเลยทุกคนวันนี้ มาค่ะทุน500วันนี้ทุกคนค่ะไม้แรกของเรามาจ้ะ ขออนุญาตดูเค้าไพ่ฝั่งมาเก๊าเหมือนเดิมนะทุกคนค่ะ โอ้โหเค้าไพ่ทึบทุกคน มาขออนุญาตไปที่น้ำเงินเลยละกันรอบนี้ใส่น้ำเงินไปโอ้ย โอ้โห ใส่ไพ่คู่ไพ่โบนัสลืมเปลี่ยนทุกคนค่ะลงไปอย่างละ100โอ้ตายกูแบบนี้ เอาได้ไพ่คู่โอ้โห ทุกคนเฉียดฉิวมากเราลงไปผิดนะเราลืมเปลี่ยนนะทุกคนโอ้โหรอบแรกบวกมาแบบฟุกๆทุกคนค่ะบวกไพ่คู่ โอ้โหเกือบไม่รอดทุกคน มารอบนี้ใส่ไป ไปที่น้ำเงินทุกคนค่ะรอบนี้ใส่น้ำเงินไปเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเราเปลี่ยนแล้วนะเราเปลี่ยนแล้วนะ ใส่น้ำเงินไปค่ะรอบนี้ เค้าไพ่ทึบทุกคนค่ะน้ำเงินจะหลุดอีกหนึ่งไม้ไหม มาลุ้นกันโอ้โหเมื่อกี้ใจเสียมาก มาค่ะใส่น้ำเงินไป320ติดเสมอไปด้วย5ใส่โอ้โห7แต้ม3อัด7ไปดิโชว์ว้ายอัด7จริงด้วยทุกคนค่ะได้ไพ่โบนัสมาอีก5เท่าค่ะ มันต้องอย่างนี้ มาตอนนี้กำไรเราบวกขึ้นมา 1,760 ทุกคนเล่นไปแค่ตาเดียวกำไรขึ้นมาหลักพันรอบนี้ขอใส่ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะใส่น้ำเงินไปค่ะทุกคนน้ำเงินมันออกดีออกบ่อยมากๆเลยห้องนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากเข้าเล่นเกมบาคาร่านะคะทุกคนค่ะที่น้องเล่นอยู่ที่น้องนำในกลุ่มอยู่นะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยนะคะตอนนี้น้องก็นำในกลุ่มอยู่นะจ๊ะมาค่ะรอบนี้จ้าน้ำเงินมา2อัด7มาลูกว้ายไพ่คู่มาอีกแล้วทุกคนแล้วไพ่คู่คือฉ่ำมากแม่โอ้โห ไพ่คู่ไปจ้าบวกมา380ค่ะทุกคน โอ้โหฉ่ำฉ่ำมากจริงๆใครที่ตามในกลุ่มอยู่ทุกคนค่ะบอกเลยบวกสุดยอดทุน500ตอนนี้กำไร 2,100 ค่ะมาไม้ที่3หรือไม้ที่4วะไม้ที่3ดิ ไม้ที่3ใส่ไปที่แดงค่ะทุกคนค่ะไม้ที่3ใส่ไปที่แดงค่ะ ใส่แดงไปทุกคนแล้วดูเขาไพ่หลักไพ่ลูกคู่ต้องมาแน่เลยแล้วฝั่งมาเก๊าทุกคนค่ะมังกรไหลค่ะมาจ้าเปิดมาเลยจ้า โชว์โอ้โห2อัด7ลูกอุ้ย2อัด5เอา banker เอ้ย player 4แต้มน้ำเงิน4แต้มโชว์โอ้โหเสมอเฉยเลยแล้วเมื่อกี้ลงเสมอไม่มาทุกคนค่ะเมื่อกี้ลงเสมอไม่มาเอารอดตัวไปค่ะโดนแค่ไพ่คู่ไปค่ะทุกคนรอบนี้ มาจากรอบที่4ของเรานะคะ เราไม่ได้เปิดเสียง dealer นะทุกคน โอ้โหแดงสวยเลยทุกคน แล้วเขาไพ่สวยมาก วันนี้เขาไพ่สวยมาก ใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่าแล้วก็สูตรบาคาร่า AI ฟรีๆทุกคนค่ะ สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามี TrueMoney Wallet ให้ด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ เปิดแดงมาสวยๆเลย เปิดมา โชว์ไว้อัดขอบไปลูก สวยงามค่ะ เอาหน้าเก้าทั้งคู่เลยนี่หว่ารอบนี้ป๊อกเก้าไปค่ะ ทุกคนค่ะ รอบนี้ป๊อกเก้าไปจะบวกมา170ค่ะ มาค่ะรอบที่5ทุกคนทุน500กำไร2,200แล้ว คนในกลุ่มตอนนี้บวกฉ่ำมากแม่บอกเลย ตอนนี้คนในกลุ่มบวกฉ่ำมากค่ะ มาทุกคนไม้ที่5ของเรา ขอซ้ำไปที่แดงละกันทุกคนค่ะ ซ้ำไปที่แดงค่ะไม้ที่5ไปไม้สุดท้ายละกันทุกคน รอบนี้เราจะลงเป็นไม้สุดท้ายนะคะ รอบนี้ลงเป็นไม้สุดท้ายละกัน โชว์อุ้ย โอ้โหทำไมหนึ่งไม่มาฝั่งนี้จะได้ไพ่คู่อ้าว3แต้มทุกคนบวกเฉยดึงขอบเข้าไม่จั่วต่อนะคะเอาบวกมาช่ำๆ5ไม้ติดทุกคนกำไร 2,500 ค่ะทุกคนค่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นที่น้องนำอยู่นะคะแล้วก็มีสูตรบาคาร่า AI ให้ฟรีๆสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ